สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก่อนลูก สวัสดีค่ะ น้องมะมุกคนสวย สวัสดีท่านผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะก่อนลูก สวัสดีค่ะ น้องมะมุกคนสวย สวัสดีท่านผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะ มะมุก สวัสดีท่านผู้ชมก่อนลูก สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก่อนลูก สวัสดีค่ะ น้องมะมุกรายงานตัวค่ะ คุณแม่กำลังอันนี้อยู่พี่น้อง <laughs> คุณแม่กำลังทำ เปิดสร้างรายได้อยู่ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมน้องมะมุก แต่เช้าแล้วพี่น้อง ไปใส่บาตรกลับมาก็ ไปใส่บาตรกลับมาก็ มาเล่นกับน้องมะมุกต่อพี่น้อง น้องบัว สวัสดีจ้า <laughs> เบิ่งน้องมะมุกมานั่งเฝ้าคุณแม่ นี่แหละคุณแม่กำลังอันนี้อยู่ คุณแม่กำลังอัน เปิดโฆษณาอยู่ ขอบคุณหลายๆจ้าที่เข้ามาชมน้องมะมุก เมื่อกี้น้องมะมุกได้ยินเสียงอันแมวเขาง่าวอยู่หลังบ้าน เดี๋ยวโงกหน้าโงกหลัง แต่ซังแต่ซังเมื่อกี้ น้องมะมุกก็ได้ ไม่รู้ว่ามีโฆษณาเข้าหรือยังเนาะค่ะเนาะ คุณแม่ก็กำลัง ทดสอบพี่น้อง ทดสอบแล้วทดสอบอีกพี่น้องโอ้ เตียนรถพี่น้องเอ้ย ขึ้นเหลียงเนาะบัดนี้ จำกัดว่าซั่น ขึ้นเหลียงจั่งใดเนาะบัดนี้ ทำไมถึงขึ้นเหรียญพี่น้อง <coughs> คุณแม่คือต้องขึ้นเหรียญเนาะบัดนี้ มันทำไมเป็นสีเหลืองพี่น้อง จำกัดว่าซั่น อันใดเนาะคือเหลืองนี่เนาะ คุณแม่เฮ็ดผิดหรือเฮ็ดถูก มันคือขึ้นเหลืองเนาะพี่น้อง คุณแม่กำลังทำอยู่พี่น้อง <laughs> ดูดิ นั่งมองตาแป๋วเลย แม่อุตส่าห์ว่า น้องมะมุกซนแต่เช้า ดูสิ <laughs> ทำไมหนูเหมือนตุ๊กตาแมวจังมะมุกฮะ เวลานั้นก็ซน เวลานี้นั่งดูดิ นั่งจุกกูอยู่ <laughs> เอ๊ะคุณแม่กำลังดูอันเนี้ยพี่น้องว่าทำไมมันขึ้นเหลือง น้องบัว ของคุณแม่ทำไมมันขึ้นเหลือง ตัวเอสเนี่ยน้องบัว แม่แปลกใจแล้วทีนี้ ไปกดตัวไหนผิดเนาะนี่เนาะ ยานิสาก็มาเหรอ ยานิสาแม่ไม่เห็น ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีทุกคน ยานิสามาดูน้องแมวให้หน่อย <laughs> เนี่ยคุณแม่ดูเนี่ยว่า เอ๊ะทำไมมันขึ้นเหลืองเนี่ย ขึ้นเหลืองนะ ซนละน้องมะมุกเริ่มซนแล้วพี่น้อง เริ่มซนแล้วเห็นไหม <laughs> โอ๊ยขำแมว น้องมะมุก เขาจะเป็นแมวฝ่อได้พี่น้อง เขาไม่คลอด เขาไม่คลอดพี่น้อง เขาจะเป็นแมวฝ่อ ทำไมเขาจำกัดของแม่เนี่ย ตัวเนี้ย เร็วๆนี้ โอ้ คุณแม่ไปทำเร็วๆนี้ตอนไหนเนี่ย ก็กดเข้าไปดูดิ เหมือนตุ๊กตา <laughs> ดูสิชะเง้อดูอะไรลูกฮะ หนูเป็นอะไรวันเนี้ย ทำไมหนูซึมเศร้าจังลูก น้องมะมุกบ่คลอดแหมน้องบัว เขาบ่คลอด ดูชะเง้อดูตัวอะไรสักอย่างเนี่ยเดี๋ยวดูดิ อ๋อเขาได้ยินเสียงพัดลมแม่เปิดพัดลมดูดอากาศหลังบ้าน เขาชะเง้อดูว่าเสียงอะไร เมื่อกี้เขาได้ยินเพื่อนเขา เขางาวอยู่หลังบ้านน่ะ งาวงาวอยู่อะ แล้วก็เลย ไอ้นี่ วิดีโอนี้แสดงโฆษณาจำนวน อะไรนะ จำกัดหรือไม่ ส่วนใหญ่วิดีโอนี้จะเล่นได้ตามปกติ มีสิทธิ์รับรายได้จาก ทำไมมัน วิดีโอนี้แสดงโฆษณาจำนวน จำกัดหรือไม่ ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจเช่นกันพี่น้อง ทำไมถึงเป็นอย่างนี้พี่น้อง พอเรายกเลิกแล้วมันจะเป็นยังไงเนี่ย โอ้ แม่ไม่เข้าใจแล้วน้องบัว เพิ่มเติม ไม่เข้าใจนะไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจว่าตัวเอง ทำอะไรอยู่ มันทำไมไม่ติดเวลาเราลงโฆษณา ลองขึ้นใหม่ เออเนาะแม่ทำไม่เป็นมีคนบอกว่า เดี๋ยวจะปิดก่อนเนาะเพราะว่ามันขึ้น ตัวเอสสีเหลืองน้องบัว มันขึ้นตัวเอสสีเหลืองแล้วก็บอกจำกัดด้วยนะ งงมากอะน้องบัวทำไงดี มันผิด ปิดดีกว่า ความเหมาะสมอะไรเนี่ยครับ ลองใหม่เนาะน้องบัวเนาะขอบคุณค่ะ ปิดก่อนนะมะมุก <laughs> น้องมะมุก เอาเนี่ย น้องบัวว่าอะไรนะเคค่ะ ขอบคุณค่ะน้อง